สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับนี่ วันนี้มา ให้ชมเหรียญเจริญทรัพย์พูลทวีนะครับ เหรียญสิบสองราศีนะครับเหรียญนี้ จะสร้างสิบสองเกจินะครับ เกจิละปีนะครับผม นี่เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ครับ ที่ผมได้มานี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ลงยาจีวรขอบทองนะครับผม ทองนี่เป็นทองพ่นทรายนะครับในรังมีอยู่สองเหรียญนะครับผม เป็นไงครับ ด้านหลังปีฉลูนะครับ เหรียญสิบสองราศี ที่ออกมาก่อนหน้านี้มีสองเกจินะครับผมหลวงปู่แสงกับหลวงปู่แสนนะครับ ปี ปีชวดกับปีกุลนะครับผม ดูนะครับ น่าเก็บไปครบนะครับผมสิบสองราศีสิบสองเกจิสิบสองปีครับผม ติดตามนะครับ เป็นไงครับสวยๆนะครับผมมีหลายเนื้อนะครับ แต่ที่ผมได้มานี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม สวยงามเช่นกันครับ ดูครับผม โอเคนะครับ คลิปหน้าจะนำเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นไหนมาแบ่งปันกันชมก็กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับผม ก็อย่าลืมเข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ